Beyond Investment Beyond Wealth เรื่องเล่าหุ้น เช้านี้ สินทรัพย์เสี่ยงขึ้นได้ดีและกระจายตัวมาที่กลุ่ม Healthcare และหุ้นธีม Black Friday โดย Merck and Co บวก ห้าเปอร์เซ็นต์และ Walmart บวก สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นหุ้นที่ฝ่ายวิจัยได้แนะนำเก็งกำไรไปก่อนหน้านี้ อาลีบาบารายงานรายได้รวมอยู่ที่ สองจุดสี่แปด แสนล้านหยวน บวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year สูงกว่าคาด หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ขณะที่ อี พี เอส อยู่ที่ สี่จุดสามหก หยวน ลบ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ต่ำกว่าคาด สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยธุรกิจคลาวด์ของบริษัทในไตรมาสนี้ เติบโตแข็งแกร่งอยู่ที่ระดับ สามจุดเก้าแปด หมื่นล้านหยวน บวก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งโดดเด่นสุดในกลุ่มคลาวด์จีน แนะนำเก็งกำไร Alibaba DR บาบา แปดสิบ ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE MARKET Insight by Asia Plus วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนักวิเคราะห์ คุณพระดอนเตียรณปราโมท คุณพวัฒน์พัทราพงศ์ คุณสิริลักษณ์พันวงศ์ และคุณธนกฤษสัจจะมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรัง ซี เอช เอฟ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ